กว่าที่เรามองเห็นว่าเรามาบำบัดน้ำเสีย ในขณะที่มันเกิดเรือน้ำตาลล่มขึ้นมานะครับ มันทำให้เกิดน้ำเสียเกิดปลาตาย แต่การที่เราใช้ EM เราใช้กระบวนการที่เป็นจุลินทรีย์เนี่ยมาช่วย มันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ถ้าเราตั้งใจและใส่ความตั้งใจให้สูงขึ้นไปอีกว่าไม่ใช่เพียงแค่บำบัดน้ำเสีย แต่เรากำลังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เราใช้น้ำตาลที่มันไหลออกมาจากเรือที่ล่มเนี่ยมาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ และเราตั้งใจให้สายน้ำเจ้าพระยาเนี่ยกลายเป็นสายน้ำแห่งความอุดมสมบูรณ์ สิ่งนี้มันจะกลายเป็นตัวที่จากลบมันกลายเป็นตัวบวกหรือตัวคูณ เราตั้งใจว่าเราช่วยกันทุกบ้านนะครับ บ้านวัดราชการร่วมมือกัน อย่างกรณีที่ครั้งนี้เราจัดกิจกรรมกันที่วัดก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้าเราน้อมนำเอากระบวนการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านตรัสไว้เรื่องบวร บวรก็คือความร่วมมือกันของบ้าน ราชการ องค์กรธุรกิจ หน่วยงานภาคเอกชนทั้งหมด วัดก็คือสถาบันทางศาสนา ตัวที่3ก็คือรอเรือก็คือราชการ ตอนนี้เราเป็นกระบวนการที่เราทำตามพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเกิดสมมุติเราจะเสริมเอาวิธีการง่ายๆให้ภาคทั้ง3ส่วนนี้มีส่วนร่วมได้มากขึ้นเนี่ย ก็เมื่อเช้าได้คุยกันกับคุณปู คุณปูก็แนะนำว่าเราทำแบบนี้ดีไหม เราช่วยกันปั้นลูกบอลจุลินทรีย์ขึ้นมา แล้วเราทำเป็นจำนวนมาก แล้วถวายไว้ที่วัด ถึงเวลาที่วัดมีการเลี้ยงอาหารปลา เราก็เพิ่มว่าวัดเนี้ยมีการจำหน่ายจุลินทรีย์ให้โยนลงไปด้วย เพื่อให้เป็นตัวบำบัด เป็นตัวช่วยปรับสภาพน้ำหน้าวัดนะครับ แล้วปัจจัยที่ได้มาก็คือวัดเอาไว้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเองด้วย และในขณะเดียวกัน บริเวณวังปลาหน้าวัดที่เป็นวังมัจฉาก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ด้วย สภาพน้ำดีขึ้นด้วย ปลาจำนวนเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อวังมัจฉามีจำนวนปลามากขึ้น ปลามันหลุดออกมาจากบริเวณหน้าวัด กระจายออกไปตามแหล่งน้ำต่างๆ ไปตามลำคลองต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ก็เกิดขึ้นตามมาด้วย ดังนั้นความอุดมสมบูรณ์เนี่ยคือสิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านอยากที่จะพระราชทานให้กับพวกเราชาวไทยทุกคน ถ้าเราคิดให้ไกลกว่านี้เพิ่มขึ้นไปอีก เราเริ่มขึ้นไปตั้งแต่ต้นน้ำ บริเวณฝายต่างๆ ที่เราไปสร้างกันฝายต้นน้ำ ต้นน้ำภูเขา เราใช้ลูกบอลชีวภาพไปวางไว้หน้าฝาย น้ำที่ผ่านลงมาผ่านฝาย ใบไม้ที่ทับถมกันลงมา สายน้ำที่ผ่านลงมาก็กลายเป็นสายน้ำแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นต้นน้ำของความอุดมสมบูรณ์ลงไป เมื่อจุลินทรีย์เราไปใช้ปลายทางหน้าปากอ่าว บริเวณขอบป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นสถานที่ที่เพาะเลี้ยงเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลต่างๆ เมื่อจุลินทรีย์ไปถึง จุลินทรีย์มากเข้าแพลงก์ตอนมีอาหารแพลงก์ตอนมีอาหารปลา lek ปลาน้อยมีอาหารแหล่งอนุบาล ทรัพยากรสัตว์ทะเลมีแหล่งอาหารเกิดความอุดมสมบูรณ์อาหารการกินปลาทั้งหลายก็เยอะ ชาวประมงก็ไม่ต้องออกเรือไปไกลเมื่อไม่ต้องออกเรือไปไกลปุ๊บก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องใช้น้ำมันมากนะ ดังนั้นทุกคนก็ happy ทุกคนก็ได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชนะครับถ้าเราร่วมใจกันว่าโครงการที่เราทำถ้าเรามองเรารู้สึกเราใส่เจตนาให้มันกว้างใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้น มันก็จะเกิดประโยชน์มากขึ้น ถ้าเป็นไปได้อยากให้ปฏิญญานี้แหละ เราตั้งใจว่าเป็นปฏิญญาที่เราตั้งใจว่าเราจะร่วมกันสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กลับมาทั้งผืนแผ่นดินและสายน้ำนะครับ ผมคงขออนุญาตตรงนี้ครับ